มาทางนี้เหรอ
ยายสวัสดีค่ะ
อ่า
ไปทางนี้ป่ะ
โอ้
โอ้ยเงียบเงียบหน่อยลูก
อ๋อ
ยาย
อยู่นั่นโยมนั่งนั่นแหละโยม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 
ไปนะ
โยมมานั่งนี่โยมนั่งนี่
สวัสดีค่ะยาย
อยู่ อยู่กี่คนเหรอ อยู่กี่คนอยู่กี่คน
อยู่สามคน
สามคนอ๋อ
แล้ว
เหรอ อืม เอา เสี่ยวของมาให้ <laughs> อ๋อผมมาของมาแจกโยมผมมาของมาแจก นะครับ ครบยัง เอาน้ำอีกแพ็คนึง
อาจารย์เนี่ยขอของมาแจกมาจากจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ อะไรนะคะ มาเอาของมาแจกเนี่ยค่ะ
ของมาแจก
เอามาแจกช่วยเหลือ มาจากวัดป่าทุ่งทองหลวงพระอาจารย์ค่ะขอบคุณ มีไข่นะยายมาม่า
อ่า
เครื่องครัวปลากระป๋องน้ำมันน้ำปลา ข้าวสารนม เอาไว้บำรุงสุขภาพนะยาย ผ้าห่มมีกล้วยนี่ กล้วยหักมุกย่างหอมเลยยายเอ้ย
ฮะ
ไม่ค่อยได้กินกล้วยนี้
ไม่ค่อยมีค่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมี
ในแพ็คหนึ่งโอเค
ใช่ใช่
อันนี้ผ้าห่มนะโยมเนาะ มีเสื้อผ้านะครับ เอามาให้มันโยมต้มเองนะ มันเทศอ่ะ ต้มเองนะครับ อ๋ออยู่กันสามคนเหรอ
พอดีมีสี่คนคุณตาเขาเสียเมื่อช่วงต้นเดือนมีนาก็เลยอยู่กัน3
อ๋อ อ๋อ
คน
เหรอ อ๋อสิ้นไปแล้ว
ค่ะสิ้นไปแล้วค่ะ
อ๋อ เหรอ โอเคจะได้ประหยัดเนาะโยมเนาะของมาให้นะครับ มีความสุขนะครับผม
ค่ะ
ครับจำเริญพรครับโยมจำเริญพรครับ
ค่ะไปแล้วค่ะยาย
ครับผมครับผม
ดีมีแฮงด้วยยายเด้อ
<laughs> โอเค ครับ
ไปแล้วก็ต้องเล่า
ตามนั้น อะ อะไรเหรอ นับตังค์ทำอะไรกันเหรอ
มันจะตายกันเอง
ไปครับ ไปครับไปกันหลังออกไปผม ไป <coughs> นี่ก็ กับคนที่ยากไร้นะครับที่ รับจ้างพอกินบ้างไม่พอกินบ้างนะครับ
ยายร้องไห้
ฮะ โอเคไปครับ ก็ขอจบทริปนี้กันก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าครับโยมขอจำเริญพรครับ